พริกไทย ไม่ยากแฮะ
หมักแบบไทยๆแหละ
พอแล้ว คือเราจะต้อง ทำอะไรอ่ะเผื่อที่จิ้มกับน้ำจิ้มด้วยไง
โอ้สวยงาม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> คุณตู่สวัสดีคุณตู่ด้วยครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายครับ มาอยู่รีสอร์ท พูลวิลล่าของเฮียวันชัยอีกแล้วครับ นี่ วันนี้จะมาฉลองเตาปิ้งย่างนะคุณตู่คุณตู่มานี่มาอธิบายเตาปิ้งย่างหน่อยดิ ผมเตรียมนี่ฮะซี่โครงมา บ้านผมเตรียมซี่โครงมาเดี๋ยวจะมาปิ้งย่างตรงนี้แต่บ้านคุณตู่เฮียวันชัยก็มีซีฟู้ดมาย่างกันใช่ไหม
มีกุ้ง มีหมึก มีหอย
มีกุ้งมีหมึก
มีปู
มีกุ้งมีหมึกมีหอยมีปู จะฉลองเตาใหม่นี่ นี่ทั้งหมดนี่สเตนเลสนะฮะเพื่อนๆเนี่ย นี่สเตนเลสสเตนเลส มานี่ สวัสดีเฮียวันชัยด้วยครับสวัสดีเจ้าของบ้านก่อน
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่พี่โดสวัสดีครับกันสวัสดีครับนู่นพี่ท็อปกำลังจัดเตรียมสถานที่เดี๋ยวมาดูเตาปิ้งย่าง รังสรรค์โดยเฮียวันชัย นี่ฮะ
ออกแบบและทำเองที่โรงงาน
โรงงานเฮียวันชัยใช่ไหม
ครับ
สเตนเลสทั้งหมดเป็นยังไงมั่งคุณโต มันทำงานยังไงฮะนี่ เดี๋ยวเราจะฉลองเตาตรงนี้เป็นที่วางใช่ไหม
อบได้ฮะตรงนี้ อยู่ในส่วนของการอบนะอันนี้
เอา วาง
เจ้าของเตาแจ้งไว้ครับ อันนี้คืออบ เราใส่ถ่านตรงนี้
ใช่ ส่วนอันเนี้ย
เราย่างตรงนี้
เรายกไป อะไรนะยกไป พอ
ขาย
ใส่ <laughs> ไม่ขาย
ไม่ขายนะ
สเตนเลสด้วยนะเนี่ยหนัก ยกไป
ก่อไฟ
ก่อไฟแล้วก็มาวาง ได้สองด้านข้างนู้นก็เหมือนกันใช่ไหม ข้างนู้นก็เหมือนกัน ซึ่งถ้าจะย่างโดยตรงก็ย่างตรงนี้ก็ได้ด้วย
ครับ
ย่างตรงนี้ก็ได้ด้วย แล้วก็ย่าง ตรงนี้ก็อีกเตาหนึ่ง ก็ส่งความร้อน
น้ำมันก็ จะถูกรีดลง ท่อข้างล่าง
หมายถึงว่าน้ำหยดลงมา
เนี่ยน้ำมันที่หยด
น้ำมันหยดลงมาตรงนี้ นี่น้ำมันหยดลงมาตรงนี้ได้
มาจากเตา
นี่ฮะ
เอียงลงมานี่ครับป๊าบ
อ๋อมันเอียงด้วยเนาะ
ครับ
แต่นี้พอเราก่อไฟเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเราปิดเลย อันคือถ้าปิดนี่คืออบเนาะ
น้ำมันเต็มแล้วเททิ้ง
ไหนน้ำมันไหนดูซิที่กองน้ำมัน น้ำมันเต็มก็เอาไปเททิ้ง นี่ฮะ เมื่อกี้มันปิดไม่ได้เพราะว่ามันยังไงมัน นี่ป่ะ นี่ เนี่ยคืออบ
เดี๋ยวเขาบอกว่ายังไม่ถูกใจครับจะให้อาจารย์เอากลับ
<laughs> นี่มารีวิวเนี่ยเฮียทำขายไหม <laughs> ทำขายไหมเนี่ย
เขามีขายแต่เขาไม่เหมือนของผมไอของที่เขาขายตรงนี้ก็ไม่มีที่ผมทำขึ้นมาเอง
ดีไซน์เอง
ใส่เองไอเนี่ยที่ใส่น้ำมันที่เวลานั่นน่ะเนี่ยเราออกแบบเอง
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางของได้เนี่ย
ตรงนี้ก็ว่า ตรงนี้เราก็ ตรงนี้บางเจ้าก็มีแต่บางเจ้าก็ไม่มี
ฮะ
แต่ตรงนี้ไม่มีแน่อันนี้ออกแบบเอง อันนี้ก็ออกแบบเอง
วัน
ทำที่โรงงานอะไรนะครับ
นี่เห็นไหมมีที่เกี่ยวด้วยเล็กๆน้อยๆ
ชื่อโรงงานอะไรนะครับที่ทำ
หาไทยการช่าง
ไม่ใช่
หาไทยการช่าง
โรงงานอะไรนะแถวสมุทรสาคร
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูสายไฟก่อนเดี๋ยว
ผ่านเทินขี้เถ้าลงมาก็นี่ได้ ตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยคุณตู่
ที่บ้านผมเอามาจากบ้านผมที่นู่น
อ๋อนี่อ๋อเป็นตัวนี้ตัวนี้ นี่ฮะ เรียบร้อยงั้นเดี๋ยว เราไปเตรียม ได้รู้จักเตาแล้วเราจะมาฉลองเตาใหม่ เดี๋ยวเราไปเตรียมการหมักการอะไรต่างๆของ เมนูนี้ครับ นะพี่โดถือ เดี๋ยวเอาไปล้าง แล้วเดี๋ยวเอามาหมัก ให้เพื่อนๆดูว่าใส่อะไรบ้าง อยู่ในครัวแล้วครับสวัสดีครูตั๊ก นี่ครับแก๊งพูลวิลล่าวันนี้แก๊งพูลวิลล่ามากี่คนเนี่ย
มากันสองคนค่ะ
มากัน 2คนมีอาจารย์ปุ๋ยกับนนน้องเตย
เลยค่ะ
น้องเตยตัวเล็กมากอาจารย์ปุ๋ยบังหมดเลยนะ
สวัสดีค่ะ สบายมาก
อ่ะครูตั๊ก เรามาหมักไอ้นี่ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวล้างแล้วก็ หมักตัวนี้
ลุงไมเคิล ลุงหาไทย ลุงหาไทย ตามลุงหาไทยทั้งรอบ
ล้างซี่โครง เดี๋ยวจะหมัก
ล้างน้ำเปล่าสามน้ำแล้วก็ล้างแค่
พอไอ้แมปมันหาว่าพี่ ถูกมาถึงหน้าโครงการใช่ปะ
เดียว
แล้วลุงหาไทยก็ไปอยู่ตรงนู้นแบบว่าเลยที่นี่ไปแล้วอยู่ขวามือแล้วแบบว่าแล้วแมปอะเส้นก็หายไปเลยเส้นอะให้อยู่ข้างหน้านี้แต่หน้าลุงหาไทยไปอยู่ตรงนู้น อยู่ในดงป่า ในดงป่า
ตามแมปกันมาหาไม่เจอใช่ไหม
ไอ้เตยก็บอกว่า ทำไมเขาไม่อยู่ในป่าเหรอเขาเดินเข้าป่าเหรอ
เอาจะเอาอะไรกันบ้างเดี๋ยวออกไปซื้อของ
เอาอะไรกันบ้าง
มาดูวิธีการหมักครับเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้สัก
อ๋อ
ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงแล้วค่อย
เออเอามาใส่ตู้ก่อน
ระหว่างนี้ก็ไปก่อไฟ ไปดังไฟ
ได้ลองนะ
มาครับหมักซี่โครงกันครับ คราวก่อนคุณตู่
อร่อยมาก
เขา
ไอซีอิ๊วขาว
เราไม่ได้ย่างไงแล้วครูตั๊กหมักแล้วก็เอากลับไปคุณตู่ไป ย่างที่บ้านบอกอร่อยมาก
ซีอิ๊วขาวนะคะ
นี่เราเป็นแบบไทยๆเนาะเดี๋ยวเราจะกินกับจิ้มแจ่ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวหอม
หอม แล้วก็ น้ำมันหอย ตอนนั้นคุณตั๊กหมักแล้วคุณตู่ติดใจ จะกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะเนี่ยไม่ต้องนั่นมาก
แต่เรายังมีซีฟู้ดอะไรอีกหลายอย่างนะสาวๆกำลังไปล้าง กุ้งล้างปลาหมึก
ไอ้นี่ มันเป็นไหนคุณ ไอ้อะไรล่ะ ฝาเนี่ย น้ำตาลทราย นี่ก็ได้ชอบอันนี้ดีกว่า
ชอบเป็นสีใช่ไหม
ชอบอันนี้
ไม่ฟอกสี
โอเค แล้วก็เกลือนิดนึง แล้วเกลือนิดนึง เกลือนิดนึง ตามด้วยน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชที่ทำให้หมูนุ่ม
เข้าเนื้อ
พอแล้วนะ นิดนึง ตามด้วย นี่หั่นกระเทียม พริกไทย ไม่ยากนะ
หมักแบบไทยๆแหละ
พอแล้ว คือเราจะต้อง ทำอะไรอ่ะเผื่อที่จิ้มกับน้ำจิ้มด้วยไง เผื่อน้ำจิ้ม น่าทาน
เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ใช่ไหม
ตักล้างมือแล้วนะ เราก็ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงหนึ่ง ถ้าสมมติว่า
<coughs> พริกไทยเข้า
จะให้ดีก็ต้องเอาฟิตไว้ช่องเย็นก็ไม่เป็นไรแต่นี่เราทิ้งไว้อย่างนี้ดีกว่า นี่ค่ะมันจะนิ่มแล้วก็นุ่ม เอาไปนี่นะคะย่าง หรือทอดนะคะ จะอร่อยมาก ไม่ว่าเสียง เป็นแค่นี้ค่ะ โอเคหมักหมูนะทิ้งไว้
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือชั่วโมงนึงก็ได้แต่ว่ากว่าจะย่างก็ประมาณชั่วโมงได้มันก็จะเข้าเนื้อนะ
ชั่วโมงก็ได้ ก็พอดีแหละชั่วโมงเดี๋ยวไปล้างซีฟู้ดแล้วก็ก่อไฟ
โอเค
กำลัง อีกหน่วยหนึ่งกำลังจัดสถานที่อยู่
อะไรแต่ว่าย่างอ่อน
นี่ครับหมัก เดี๋ยวรอทีมงานจัดสถานที่ กำลังเดินไฟอยู่ เอามาแอบไว้ตรงนี้ก่อนฮะ หอม หอมฉุย หอมไทยกระเทียม ปิดฝาไว้ครับ เรียบร้อยซ่อนไว้ในนี้ แล้วครับไฟ ดังไฟ
ไฟดังไฟ
หรือไฟก่อไฟ
เดี๋ยวนี้ก่อน มีสองข้าง
เอาสองข้างเลยไหม
ใช่ครับ ต้องใช้สองข้าง ถ้าใช้ข้างเดียวมันจะไม่ทั่วถึง
ใช่แล้วฝ่ายเขาล้างซีฟู้ดเขาก็ล้างเสร็จแล้ว แต่เราต้องก่อแล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งใช่ไหมไม่ให้มันเป็นควัน
ครับ ถ้ามันมี
แล้วค่อยย่าง
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวย่างหมูก่อนแล้วกัน มาไฟติดเรียบร้อยแล้ว นี่ อาจารย์ปุ๋ยมาดูนี่ เนี่ยเราก่อไฟ
ค่ะ
สองข้างฮะ ตรงนี้ไม่ใส่ แต่เดี๋ยวพอตอนนี้มันไม่มีควันละเราเริ่มเอาหมูของเรา
เราไม่ใส่ตรงกลางเพราะว่ามันจะดูดความร้อนเข้าไปตรงกลางเหรอ
นี่ดู คืออันนี้เราไม่ต้องการให้มันโดนไฟโดยตรงไงเราจะใช้วิธีการอบ
อ๋อโอเค
แต่เดี๋ยวพวกกุ้งอ่ะเราจะเอาไว้ตรงนี้ กุ้งปลาหมึกอ่ะ แต่อันนี้เราจะอบ
แล้วไปวางไว้ตรงกลาง
ใช่นี่ฮะ แต่ว่าเราเอาอันนี้ก่อนเพราะว่า เราจะปิดฝาแต่พวกกุ้งพวกอะไรเนี่ยเราก็ปิ้งไปปิ้งไปอย่างนี้ไง ปิ้งไป นี่เรารอให้มันเป็นฐานแดงๆเราก็จะเอาความร้อนพอเราปิดความร้อนมันก็จะมาตรงนี้ นี่ฮะหมักได้ชั่วโมงนะ ชั่วโมงกว่าได้เนาะ ตั้งแต่หนูนั่งล้างนั่นน่ะ เนี่ยเพื่อนๆวางเลยครับ นี่เนี่ยมาดู
ไม่ต้องโดนไฟโดยตรง
ไม่ต้องโดนไฟโดยตรงเพราะเดี๋ยวเราจะปิด
อ๋อ
เดี๋ยวอีกสัก15 นาทีเราก็มากลับ
ให้ฟิลอบอ๋อ
ใช่เป็นการอบ นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไฟกลางแบบนี้
แล้วเดี๋ยวเราก็เอา นี่ ร้อนปะ อ่ะมาดูใกล้ๆนี่ฮะ เนาะเราก็อบละเพื่อให้เหมือนอบโอ่งอะ
อืม
ที่เขาเอาเตาอั้งโล่ไว้ข้างล่างเห็นไหม เนี่ยเราก็ปิดครับ เรียบร้อย
เฮ้
เป็นอย่างแรกแล้วเดี๋ยวพวก พวกปลาหมึก กุ้งก็มาตรงนี้ให้รอให้นี้สุกก่อนแล้วก็ ส่วนเจ้าปูที่มันทำร้ายผมเนี่ย เดี๋ยวก็เอามา เอาน้ำแข็งออกใช่ไหมพอมันน็อกแล้วสลบแล้วเราก็วางแล้วก็ปิดอย่างเงี้ย จนก็น่าจะไม่นานมั้งพอตัวมันแดงๆก็ จัดการแก้แค้นได้เลย เกือบครึ่งชั่วโมงฮะลองเปิดดู นี่ไฟเราไม่ได้ให้ร้อนมากครับ ต้องกลับไหม ไม่ต้องกลับ ความร้อนมันระอุเท่ากันฮะ ปิดต่อไป พี่ท็อปมาดู นี่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ
โอ้ เริ่มสุก เริ่ม
อย่างนี้ไม่ต้องกลับอ่ะเนาะเพราะว่ามันความร้อนมันจะทั่วถึงเนาะ
กลับได้ครับ กลับได้
เอาไว้ก่อนยังไม่อะไรเท่าไหร่
หรือต้องเพิ่มไฟอีก
พี่ท็อปมีความเห็นว่าควรจะเพิ่ม พลังไฟเข้าไป แต่ก็ร้อนเนี่ยเปิดมา อบ
ห้ามจับเด็ดขาด ไม่งั้น
จับแล้วเป็นเรื่อง
มือท่านจะขาดทันที
แล้วนี่มันสเตนเลสด้วยนะ
ใช่
มันเก็บความร้อน
ไม่ร้อนหรอกครับ
เอาสิ เอาสิไม่ร้อนละครับ
เนื้อน่าจะติดเลยอะ
ใส่ไปเลยก้อนใหญ่ๆแหละมันจะได้ จับปุ๊บเนื้อติดเลย จะได้ไม่ได้ซื้อ3ชั้นไปนะพี่ท็อป
ครับ
ไม่งั้นหมักวางได้อีกเลยเนี่ย
อืม ลืมไปเลยว่าจะต้องซื้อสามชั้นทุกครั้ง
ไม่ได้ซื้อ3ชั้นเหรองวดเนี้ย ติดไฟได้อย่างดีแต่เดี๋ยวมีปูมีกุ้งเยอะ
ครับ มีตัวแทนอยู่ กุ้งปู หมึกก็มี
หมึกก็มี
ครับ ครบเซตเลย
แต่พวกนั้นเปิดย่างได้เลยย่างตรงนี้แหละ
ขาดแต่ใบกะเพราใช่ไหม
ใช่ก็ ถ่านเราหมดแล้ว อืม
ปิด
ใครมีวิชาอย่าแกล้งกันนะครับ ใครเล่นของอย่า
เดี๋ยวขอดูก็ได้
จะกลับนะลองกลับดู
เท่ากัน
เท่ากันไม่ต้องกลับหรอก
ความร้อนเท่ากันใช่
เพราะเดี๋ยวพออบแล้วความร้อนมันอบอวนเท่ากัน
ใช่
เพราะมันไม่ได้โดยตรงกับไฟ เดี๋ยว สักพักค่อยมาดูครับ
ถ้ามัน ตอนนั้นของเฮีย
อีกอันนี้ครึ่งชั่วโมง ร้อนไหมอ่ะลองเปิดดูสิ โอ้สวยงาม
ร้อนร้อนร้อน
สวยงาม เหลือง
เริ่มเหลืองแล้ว
เหลืองต้องกลับไหมอ่านดูข้างล่างดิ
เดี๋ยวต้องกลับครับ
ต้องกลับงั้นแสดงว่าไฟบนมันแรงกว่านะ
ใช่เนี่ยมาจากไอ้ตรงเนี้ย
มาจากนี้มันหมุน
ครับ
กลับแล้วปิดเหมือนเดิม เดี๋ยวฝั่งนี้ถ้าเหลืองเท่านั้นปุ๊บก็ใช้ได้เลยขึ้นเลย
เอาน้ำผึ้งมาป่ะครับ
ฮะ
น้ำผึ้ง
ไม่กินกินได้ไงน้ำผึ้ง
ต้องทาชีสนะเนี่ยนี่ทาชีสเอ้ยทาเนย
ไม่เอา
เปิดอีกฝั่งให้ครูตั๊กดูสิครูตั๊กนี่เหลืองเห็นไหม
เนยเอามา อันไหนมันจะเค็มหน่อยหนึ่งฮะ
ใช่
ทำไมเค็มอ่ะครูตั๊กหมัก
กูตักอารมณ์ดีช่วงนี้
<laughs>
ปิดพี่ท็อปอีกสัก15 นาทีใช้ได้เลย
โอ้ยที่นี่ที่ปิ้งดีมากเลยนะ
พอดีใช่ครับ
มันเป็นสเตนเลสไง
เออดีมากเลยอ่ะมันจะไม่ร้อนเหรอ
เปิดพออบ
มันจะไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน โอ้ยสุกแล้วคุณตูเอาขึ้นได้แล้วเนี่ย
ลุงตู่
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ยมัน
หอมหอม
หอมมากเลยเนี่ย
หอมมากเลยนี่เอาใส่นี่คุณ นี่ใช้ได้เลยใช้ได้แล้ว
ยังไม่เอ้ย
ลงนี่ ต้องเตรียมหน่อยไหม
ต้องเคี่ยมหน่อยนึงนิดนึง
เพราะข้างในมันนั่น
ดู
กลับไง
แล้วคุณต้องไปเอามีดกับเขียงมาป่ะ
เอามาแล้วฮะ
เอาไหมมีดกับเขียง
หมักอร่อยมากลุงตู่ถามหาวันนั้นว่าใครหมักหมูใช่ไหม
ผ่านจริงๆคอหมูย่างวันนั้นอะ
อ่าอร่อย
ปิด อีกนิดนึง
หอมมากเลยเฮียเจ้าก็ทำน้ำจิ้มแจ่วนะ เพื่อนๆค่ะอร่อยมากๆเลยนะนิ่มหมูคุณตั๊กนุ่มมากค่ะ เราใช้อบนะคะ อบเอา
ใช่ นี่กระถานอยู่นี่มันไม่ได้มีการไปโดน
ไปโดนตรงนั้นนะคะนี่สแตนเลสอย่างดีนะคะ
โดยโรงงานเฮียวันชัย
นี่โดย โรงงานเฮียบัญชัยเป็นคนทำนะคะเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดสนใจในการที่จะสั่งซื้อเครื่องปิ้งย่างสแตนเลสอย่างดีนะคะ ไม่มีการแบบว่า ลอกหรืออะไรนะคะสแตนเลสอย่างดีนะคะ
ไม่ผุ
ไม่ผุไม่พังค่ะ สนใจก็สามารถสอบถามได้ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ ให้เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ
โอ้โหหลุดออกมางั้นเลยเหรอ
โอ้มันร้อนนะเนี่ย อืม มันนัวหลายไหม
ปล่อยปล่อย
เอาชิมอันเดียวพอ <chuckles> เขาจะกิน
<laughs> หวงขนาดนั้นเนี่ย แต่ร้อนอ่ะ
อืม
นุ่ม
นุ่ม
นุ่มนุ่ม
หมูครูตั๊กนุ่มค่ะ
สุกแล้วคุณ
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวมันไม่ฉ่ำ
อืมอร่อยมาก
เอาออกละแห้ง
เขาเรียกอะไรครับ
คุณตู่ลองชิมดูมันจะแห้งเกินไง
มันแซ่บแซ่บนะลุงตู่
ซี่โครงหมูเขาเรียกว่า baby rib baby rib
ร้อนไหม
ร้อนสิ
มันไม่ฉ่ำแล้วเดี๋ยวมัน
กำลังดีแล้วครับ
เอาเลยงั้นเอาออกนะ
เก็บเลย
เดี๋ยวเอากุ้งเอาอะไรมา
อร่อยไหม นุ่มนะ ใส่กับน้ำจิ้มแจ่วนะลุงตู่นะข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวเออ
อืม
<laughs> พูดพร้อมกันเลยนะมันจิ้มแจ่วได้ไหมมันที่แซ่บหลายไหม
อ่ะ คุณตั๊ก
ถ่ายรูป
ลุงตู่เอาคนละข้าง
อืม นุ่มครับ
นุ่มเนาะ มา
โอเค
เรียบร้อย
ไปเอาให้น้ำจิ้มแจ่วกันเด้อ
หล่น จานเอาเลยไหมครับ
เขียงมา ตู่บอกว่าอาจารย์จะหั่นไหมบอกผมไม่หั่น ผมจะกิน ชิมกันเลย
หมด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 
หมดหมดหมดกองทัพหมด
เมียเขาก็ซื้อมานะเนี่ย
ก็เอามาย่าง
ครูตั๊กจะต้มกระดูกเปล่าตอนเช้าอ่ะ
เขาจะต้มไว้ก่อน
ไม่อันไหนครับ
เขามีของเขาแล้ว
อ๋อ
เขามีของเขาก็ผมซื้อมาเนี่ยหมดเกือบพันน่ะ หมู นี่ฮะเพื่อนๆ นี่
อิสลามเปล่าครับ
มีคอมเมนต์มาบอกว่า ผมกินได้ไงเป็นมุสลิม
อื้อหือ
มันเป็นตอนไหน ยังแจกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอยู่เลย
มันยังไม่ตายครับ
ตรงนี้มันเป็นเชิงมันนะ มันยังไม่ใช่เป็นที่โครงตรงอันใหญ่ๆเป็นเชิงอ่อนของที่โครง ร้อน
เมื่อกี้ได้หมักแล้วใช่ไหมครับ
หมักแล้ว
ใช้เวลาหมักนานแค่ไหน
ชั่วโมง
เราเป็นชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะ
อย่างเงี้ยแล้วหยิบเอา ก็ท็อปกำลังไปหมักมาล่าอยู่ ของท่านนั้นนะนี่ของผมกันแล้ว พอก่อนอันนี้วางไว้สวยๆก่อน อร่อย เรียกว่าหยิบคนละชิ้นก็
อิ่ม
ไม่ต้องหยิบหลายที กินกระเทียม ก็ตอบคอมเมนต์เมื่อกี้ไงที่ใครคอมเมนต์เข้ามาว่า เป็นมุสลิมกินได้ไงเนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวถ้ามาอีกนะ ผมจะเอาเป็นซี่โครงใหญ่ๆ อาจจะเป็นเนื้อไหมโครงเนื้อคุณตู่ไม่กินเดี๋ยวโครงหมู
คุณตั๊กก็ไม่กิน เนื้อก็ไม่กิน
ดีผมได้กินคนเดียว เฮียชิมครับ เฮียตรงนั้นเลยครับ
ผมว่าเดินไปหาคนอยู่ไหนไม่เดี๋ยวจะมายก
มือเลย
เมื่อกี้ไปเอานี่มา
เก้าอี้ อะไร
ที่ตักน้ำแข็งไม่ใช่ที่หนีบนะที่ตัก
มือเลย มือเลยเฮีย
ไม่มีที่หนีบ
มีอันนึง เวลาใช้มันไม่ได้เก็บเข้าที่มี
ผมเอามาให้อันนึงเดี๋ยวเอามา ในรถ
คราวที่แล้วผมยังจำได้เลยยังหนีบมันอยู่เลย
เพราะมีอยู่ครั้งตามหาที่หนีบน้ำแข็งไม่เจอ
รู้หายไปไหนผมมาซื้อมาหมดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวต้องเอาถังขยะลงมาไว้ตรงนี้อันนึงดูถุงดำนะ
น้ำแข็งว่าง
ต้องใครออกมาให้เอาถังขยะลงหน้าบ้านมันด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยรบกวนเอาถังขยะตรงประตูมาหน่อยได้ไหม ถังขยะไปตรงประตูเปิดประตูไปอ่ะ
เฮียถ้ามีคนขอซื้อ เฮียทำขายไหม เท่าไหร่แล้วลงทุนเท่าไหร่ อันนี้
คืออย่างนี้จาน
เมื่อกี้เฮียบอก
มันไม่มีเวลาทำเลยฮะ
สแตนเลสอะไรนะสแตนเลส
ตอนเกรด304
เกรด 304
มันมีเกรด304 204 204มันไม่ใช่สแตนเลส 100% พอใช้ไปนานๆมันเป็นสนิม
นี่100
อันนี้ 100% อย่างดีไม่ต้องกลัวเป็นสนิม
จะก่อไฟในนั้นไม่มีผุไม่มี แล้วอร่อยด้วยเนี่ยย่างมาอร่อยเลย ตกลง ไว้คุยกันถ้าใครอยากได้ <laughs> แต่ว่า คนที่จะ
มันมีขายอาจารย์มีขายตามนั้นแต่มัน
ใช่ แต่หมายถึงว่าคนนี้จะเอาเกรดอย่างเงี้ยคือบอกก่อนว่า ถ้าทำอย่างเงี้ย มันแพงฮะมันแพง ต้องคนที่ อะไรอ่ะจะไปไว้เป็นการส่วนตัวใช้แบบ ยาวๆไป แต่ถ้าเกิดทั่วไปก็เขาก็มีขายแบบนี้อยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้วัสดุ แล้วก็ไม่ได้ดีไซน์แบบนี้ ปุ๋ยมาชิม
ใช่ไหมจะมีอะหนูก็เอาปูกับกุ้งอบไปเลยดิ
ใช่สิ
จะต้องไปทำน้ำจิ้มแจ่วมากินมันถึงจะแซ่บ
มันอร่อยอีกแบบนึงแต่ถ้ามีน้ำจิ้มมันจะอร่อยมากกว่านี้
ใช่มันต้อง
เดี๋ยวรอพี่ท็อปกำลังไปหมัก
ไอ้นั้นค่ะน้ำจิ้มแจ่วจะอร่อยมาก
อีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวถือไปให้โดโด้หน่อย
ขอมานั่งเฮีย
เรียกมา เรียกโดโด้มา
เราจะไปทำนี้ ตับเส้นเล็ก ใจยัง
พร้อมแล้วบอก เดี๋ยวเพื่อนติดตามอีกคลิปหนึ่งนะฮะเรียกโดโด้มานี่ก่อนเดี๋ยวคุณ มาแล้วครับนักชิม อะโดชิมสิ กินสิ อร่อยไหม เบาๆเดี๋ยวฟันหัก เดี๋ยวฟันหักอร่อยไหม พอแล้ว อันนี้กระดูกมันใหญ่ หวาน เนื้อมันยังฉ่ำๆอยู่ฮะ อร่อยไหม
ครับ
อร่อยไหมครับ
ครับ
ปิดคลิปแล้วหน่อย
เดี๋ยวนะ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
นะครับ
พูดช้า
พูดช้าๆพูดช้าๆ
เจอกัน
เจอกันไปครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โดโด้ไปด้วยนะครับไปดูต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย